สำหรับน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทย ที่จะมีคิวขึ้นชกในศึกวันลุมพินีนัดที่ แปดสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านน้องโอ๋นั้นขึ้นชกเป็นรองคู่เอก โดยจะต้องโคจรมาเจอกับทางด้านนักมวยรัสเซียจอมอันตราย นั่นก็คือเคียมรันนาบาติ ที่ไฟล่าสุดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเอาชนะน็อกทางด้านเสือแบล็คไปเพียงแค่ยกที่หนึ่ง หลังจากวันได้มีการประกบทางด้านแฟนมวยชาวไทยนั้น ก็อดเป็นห่วงทางด้านน้องโอ๋ไม่ได้ ทั้งฟอร์มการชกล่าสุด อายุที่มากกว่าและช่วงชกที่เสียเปรียบทำให้ทางด้านแฟนมวยชาวไทยนั้น มองว่าไฟนี้จะเป็นไฟที่เหนื่อยสำหรับน้องโอ๋อย่างแน่นอน และเมื่อวานทางด้านวันนั้นได้มีการจัดให้ทางด้านสื่อมวลชนเข้าไปสัมภาษณ์ถึงความพร้อมของน้องโอ๋ในไฟที่จะเจอกับทางด้านเคียมรัน โดยทางด้านน้องโอ๋ได้ให้สัมภาษณ์โดยมีใจความในการให้สัมภาษณ์ดังนี้ โดยทางน้องโอ๋ได้สัมภาษณ์ว่า ไฟนี้ผมเตรียมตัวมาประมาณ สาม เดือนกว่า ทุกวันนี้เรื่องอายุที่มากขึ้นไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับนักมวยอีกต่อไป เพราะเรามีการซ้อมที่ดี มีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย สภาพร่างกายของผมตอนนี้จึงมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคียมรันมีอาวุธเด็ดทุกอย่างโดยเฉพาะหมัด หลายคนอาจมองผมคงต้านเขาไม่ไหว แต่ผมก็ได้วางแผนและเตรียมตัวมาอย่างหนัก โดยเฉพาะในเรื่องของความทนทาน ผมคิดอยู่ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับโอกาสบนเวที ว่าใครจะพลาดเปิดช่องโหว่ให้คู่ชก แต่ถ้าผมเห็นช่องเมื่อไหร่ ผมปิดเกมแน่นอน เพราะเป้าหมายผมยังเหมือนเดิม นั่นคือการกลับไปทวงบัลลังก์แชมป์โลก และนั่นคือบทสัมภาษณ์ที่ทางน้องโอ๋ได้กล่าวกับทางด้านสื่อมวลชน ซึ่งหลังจากให้สัมภาษณ์ไปแล้วก็คงทำให้เหล่าแฟนคลับ และเหล่าแฟนๆที่คอยติดตามเชียร์น้องโอ๋ให้กำลังใจน้องโอ๋สบายใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอย่างแน่นอนเมื่อเราได้เห็นสภาพร่างกายและความมั่นใจของตัวนักมวยเองที่บอกกับทางด้านแฟนๆและสื่อมวลชนว่าตัวเองนั้นพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสภาพร่างกายเรื่องอายุไม่ใช่ปัญหาและตัวเองก็ได้มีการเตรียมพร้อมวางแผนในการชกไฟนี้มาอย่างดี หลังจากที่แฟนมวยได้เห็นการให้สัมภาษณ์และการฟิตซ้อมการโชว์ความแข็งแกร่งของทางด้านน้องโอ๋แล้วนั้น แฟนมวยมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมากไหมและมีทัศนคติหรือมีความคิดเห็นต่อไฟที่จะเจอกับทางด้านเคียมรันดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่หรือว่ายังคงมองว่าทางด้านน้องโอ๋นั้นยังดูเป็นรองเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคอมเมนต์ที่มาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับคอมเมนต์แรกไหวไหมเครื่องหมายคำถามน่าจะหมายถึงทางด้านน้องโอ๋นะครับว่าไฟนี้ไหวไหมกับทางด้านเคียมรัน คอมเมนต์ถัดไปนะฮะส่วนตัวคิดว่าอายุสำคัญมากๆแต่ก็เชียร์ขอให้ผ่านไปได้ คอมเมนต์ถัดไปนะครับผม เชียร์น้องโอครับ แต่ดูทรงแล้วงานยากแน่ ถ้าฟิตไม่พอมีหลับแน่ คอมเมนต์ถัดไปนะครับหนึ่งยกไม่รอดดูทรงไม่รู้ใครจ้า <laughs> จะอยู่หรือไป ก็ไฟนี้แหละครับ เชียร์เหมือนเดิม ใส่หมวกกันน็อกดีๆนะครับ น่าจะหมายถึงน้องโอนะครับ ให้ระวังหมัดทางด้านเคียมรัน คอมเมนต์ถัดไปนะครับผม เคียมรันยาวๆ ก็หมายถึงเคียมรันไฟนี้มีโอกาสชนะน้องโอ มาต่อกับคอมเมนต์ถัดไปกันเลยนะครับผม ปัญหาคือคาง ถ้าคางเปาะเคียมรันถลุงซ้ำๆเร็วมาก กองมาหลายลายแล้วน้องโอการ์ดอย่าตก เคียมรันเร็วมากๆ แถมหมัดหนักด้วย ถ้าการ์ดไม่ตกผมว่ายากจะเอาน้องโอลงได้ สู้ๆนะ ผมเชียร์ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เคียมรันมันเร็ว ถ้าหากตัวมันเจอเล่นที่ขา โอมีโอกาสชนะ แต่ปัญหานั้นก็คือจะหาขานั้นเจอไหม มาต่อกันชุดคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ต้องอาศัยลูกประสบการณ์เท่านั้น กับไหวพริบการแก้เกมบนเวที ถ้าชกตามแผนหรือดูเชิงน่าจะเล่นยกแรก เพราะหมัดหนักและคล่องมากเสือเบกยังหลับแบบงงๆ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ สุดยอดครับ หมายถึงน้องโอนะฮะ เอาประสบการณ์หรือข้อบกพร่องที่ผ่านมา แล้วนำมาแก้ไขน่าจะช่วยได้ จึงขอให้โอสู้ๆ โอกาสยังพอมีครับ ไปต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยนะครับผม น้องโอร่างกายแข็งแรงแก้ไขจุดเดียว คือเปาะไปนิดครับ ที่โดนแล้วร่วงบ่อยๆ คือจุดนี้ ถ้าแก้ไขได้ใครก็เอาพี่แกลงยาก คอมเมนต์ถัดไปนะครับผม ถ้าหลับอีกจะไปต่อได้ไหม อายุก็มีปัญหาเหมือนกัน ใช่ว่าจะแกร่งไปทุกคนรอลุ้นรอเชียร์ครับผม มาต่อที่ชุดคอมเมนต์ถัดไปนะครับผม เอาใจช่วยนะครับ แต่เคียมรันหมัดคมแม่น footwork ดี ช่วงชกยาวกว่ากลัวโดนหมัดก่อนถึงตัว คอมเมนต์ถัดไปครับผม เคียมรันได้เปรียบดูจากสถิติ แต่ยังไม่เคยเจอมวยเก๋าอย่างน้องโอ คู่นี้คงลุ้นน้องโอจนเยี่ยวเหนียวเลยทีเดียว คอมเมนต์ถัดไปนะครับ น้องโอ ผมตามเชียร์ตลอดทุกนัด แต่ไฟต์นี้อย่าพลาดอีกนะครับ เพราะว่าเคียมรันนั้นอันตรายมาก คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ สู้ๆครับน้องโอ ระวังตัวด้วยครับ ระวังหมัดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหลับได้ครับ เคียมรัน สด footwork เข้าออกเร็ว ยิงหมัดแม่น คอยชมน้องโอ วางแผนพิชิตมวยหมัดต่างชาติคนนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เพิ่มสถิติให้เคียมรันอีกหนึ่งไฟต์มีทางเดียวที่จะทำให้น้องโอชนะได้ ต้องให้เคียมรันเปลี่ยนชื่อเป็นเคียมหลวมครับ ฝีมือพี่โอดีกว่าเสียเปรียบแค่อายุครับ รอเชียร์เลยครับ สู้ๆครับน้องโอ ถ้าโดนน็อกอีกก็ต้องแขวนนวมแล้วแหละ หากแพ้จริงเนี่ยก็ยังชกได้อีกหลายไฟครับพอดูแล้วหัวจิตหัวใจน้องโอนั้นยังอยากที่จะชกมวยอยู่แต่หนทางที่จะก้าวขึ้นไปชิงแชมป์โลกนั้นก็คงลิบหลีลงเต็มที คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เคียมรันขาเล็กนิดเดียวเล็กกว่านิโคอีกถ้าพี่โอเตะเจาะยางแบบตอนที่เจอนิโคก็มีโอกาสชนะครับแต่อย่าให้มันประชิดตัวได้ไม่งั้นมันรัวหมัดใส่แน่ตัวนี้หมัดอันตรายมากเสือเบคที่ว่าแน่ๆโดนฮุกซ้ายหมัดเดียวหลับเลยห้ามประมาทเด็ดขาดครับคอมเมนต์ถัดไปนะครับไม่ครบยกแน่ของมันโดนกันได้น้องโอสู้ๆคอมเมนต์ถัดไปนะครับน้องโอคางอ่อนโดนเมื่อไหร่เป็นลงตลอดเคียมรันแม่นแต่ก็เชียร์น้องโอครับ ชุดคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ฝีมือนี้ยังสุดยอดเหมือนเดิมแต่อายุเยอะ เลยทำให้ไม่ค่อยทนอาวุธของคู่ต่อสู้คอมเมนต์ถัดไปนะครับผ่านยกแรกได้ก็มีหวังชนะคะแนน คอมเมนต์ถัดไปว่าน้องโอเอาไม่อยู่สภาพตอนนี้ชอบเคียมรันครับ แล้วก็เดินทางมาถึงชุดคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับโดนเคียมรันเต็มๆก็อาจจะร่วงเหมือนเดิม คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เคียมรันหนักมาก และก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคอมเมนต์แฟนมวยที่เอามาฝากทุกท่านนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับคอมเมนต์ เพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแฟนมวยชาวไทยเรานี่แหละก็ยังมองว่าเคียมรันนั้นมีโอกาสชนะน้องโอมากกว่าและอัตราต่อรองล่าสุดนะครับทางด้านเคียมรันมีอัตราต่อรองอยู่ที่สองต่อหนึ่งนั่นก็คือหนึ่งช่วงตัวซึ่งก็ต้องบอกว่าห่างพอสมควรเลยนะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นแบบเดียวกันไหมหรือมีความคิดเห็นแตกต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้น้องโอจะชนะหรือว่าน้องโอจะพ่ายแพ้ให้กับเคียมรันในไฟนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเราก็ได้รู้กันแล้วครับผมขอบคุณทุกคนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง aek studio ขอบคุณทุกคนครับผม